สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชานาถ จันดารักษ์ค่ะ
กับผมนายศรีศักดิ์ คำสุรินทร์ครับ
ดิฉันนางสาวซ้อมหัดสมบูรณ์แก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวคนึงนุช แก้วศรีบุญค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนแม่ลานวิทยา จะนำเสนอโครงงานการจัดการขยะสู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ
คุณธรรมเป้าหมาย หนึ่ง ความพอเพียง สอง ความรับผิดชอบ สาม จิตอาสา ที่มาและความสำคัญ สภาพพื้นที่ของโรงเรียนแม่ลานวิทยา มีต้นไม้ขนาดใหญ่ มีการร่วงหล่นของใบไม้ตามธรรมชาติ และมีการนำอาหารมาบริโภคของนักเรียนบางส่วน ดังนั้นโรงเรียนแม่ลานวิทยาจึงเห็นความสำคัญในการจัดการขยะที่เหมาะสม
เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย สามารถแยกขยะและเพิ่มมูลค่าของขยะได้ เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะในการแยกขยะ และสามารถนำขยะไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย สอง การจัดการขยะส่งผลให้เพิ่มรายได้และลดรายจ่ายค่ะ วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมชี้แจงแก่ครูและนักเรียน เรื่องการวางแผนการจัดการขยะในโรงเรียน สอง กำหนดภาระงาน และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ แก่ครู นักเรียน และบุคลากร ดังนี้ สองจุดหนึ่ง กำหนดเขตพื้นที่ สองจุดสอง กำหนดแนวทางปฏิบัติการทำกิจกรรม สองจุดสาม นักเรียนมีกิจกรรม โดยมีครูกำกับติดตาม เป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง นำปุ๋ยจากขยะใบไม้มาผสมดินปลูกในอัตราส่วน สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ
ค่ะดิฉัน นางสาวจิยชยาสมบูรณ์แก้ว นักเรียนชั้นม หก โรงเรียนแม่ลานวิทยา ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องการทำปุ๋ยจากขยะใบไม้ค่ะ มีอัตราส่วนดังนี้ ใบไม้ที่ผ่านการหมักมาสองส่วน ดินหนึ่งส่วน มูลวัวหนึ่งส่วนค่ะ เมื่อผสมกันแล้วนำมาเป็นดินปลูกค่ะ
เขตการดำเนินงาน หนึ่ง ระยะเวลาพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง สถานที่การดำเนินงาน โรงเรียนแม่ลานวิทยา ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะในการคัดแยกขยะ อย่างถูกวิธี สอง นักเรียนมีทักษะในการทำปุ๋ยจากใบไม้ สาม นักเรียนนำขยะที่ผ่านการคัดแยกมาเพิ่มมูลค่าได้ หลักธรรมและพระบรมราโชวาท หลักธรรมหนึ่ง หลักธรรมการพึ่งพาตนเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ สอง หลักธรรมความรู้ รู้จักพอประมาณ อัตตัญญุตา พระบรมราโชวาท ความพอเพียงครับ
สามโครงงานผู้บริหาร นางวิมลวรรณจุลพรหมและคุณครูบุคลากรทุกคนค่ะ แนวทางการจัดการขยะในโรงเรียนแม่ลานวิทยา หนึ่ง นักเรียนทิ้งขยะโดยการคัดแยกอย่างถูกวิธี สอง ขยะใบไม้ให้นักเรียนกวาด แล้วนำมารวบรวมในบริเวณที่โรงเรียนกำหนด สาม นำขยะใบไม้มาทำปุ๋ยเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในโรงเรียนและชุมชน สี่ ขยะอื่นๆนำไปจำหน่ายหรือประดิษฐ์เป็นของใช้ตามความเหมาะสม ห้า มีการกำจัดขยะอันตรายและมีพิษอย่างถูกวิธีค่ะ